สวัสดีครับเพื่อนๆทีมงาน สายช่างทุกท่านครับวันนี้ช่างพารู้จะพาเพื่อนมาดูการติดตั้ง ฮูดดูดกลิ่นหรือฮูดดูดควันดูดอากาศ ครับเขาเรียกฮูดนะครับ บางคนก็เรียกว่าที่ดูด กลิ่นอาหารนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ มีไฟมีอยู่ตามเจียแล้วแต่ยี่ห้อนะครับไม่เหมือนกัน เนี่ยวิธีติดตั้งก็เหมือนเราติดกรอบรูปเลยครับแต่ว่ามันมีอยู่สองจุดด้านหลัง แล้วก็ทำการมาร์กรู เจาะฝังปุ๊กครับแล้วก็ผ่าปูนเตรียมใส่ที่ดูดอากาศแล้วก็ยกแขวนเลยครับง่ายๆ นี่คือกล่อง อันนี้ก็กล่องตัวที่สองอันนี้ก็คือ ตัวสำหรับปล่องดูดอากาศนะครับ พัดลมจะดูดจากข้างล่างเข้ามาช่องนี้ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวกันฝนข้างนอกนะครับ ที่เราจะต้องเจาะเหกำแพงออกไป มันจะติดอยู่ด้านนอกแล้วก็ ตัวสายท่อก็จะมาเสียบอยู่ข้างหลังแล้วก็เขาจะมีผ้าเทปมาให้พัน บางคนก็เจาะน็อตยึดเอาเลยก็ได้ เดี๋ยวเราทำการทดลองก่อนนะครับ ว่าเครื่องใช้งานได้หรือเปล่า โอเคเครื่องใช้งานได้ก็ทำการ ติดตั้งกล่องนะครับ กล่องตัวนี้จะมีน็อตอยู่กลางสองตัวคือน็อตยึดปุ๊กสำหรับยึดติดกับกำแพง เราทำการ mark ครับตัวแรกเราก็ ใส่ไปก่อนนะครับครอบ ส่วนท่อนี้ก็เสียบลงไปในช่อง ที่ดูดอากาศแล้วก็ เข้ามายึดกับตัวนี้ ครับจริงๆฝาครอบกันฝนนี้จริงๆอยู่ด้านนอกนะครับแต่พอดีมันมีการเลยเขตบ้านข้างๆก็เราก็ทำการ ผ่าปูนแล้วก็ย่นใส่ข้างในแล้วก็ทำการ โบกปูน รอบ คือไม่ให้โผล่ออกไปมากครับมันเลยกำแพงบ้านเขา ครับที่แล้วเราก็ใส่ปลอก ครอบท่อแค่นั้นเองครับการติดตั้งง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากครับนอกนั้นก็เดินปลั๊กไฟ สำหรับเตรียม ให้ดูดอากาศ นี่ครับติดเสร็จก็อยู่ประมาณนี้ต่อไปก็ทำความสะอาดเช็ดถู พวกฝุ่นพวกคราบ แค่นั้นเองครับ นี่ตรงนี้ก็ข้างใต้ก็จะเป็นหัวเตาแก๊ส พอทำอาหารก็จะดูด การติดตั้งระยะห่างจากพื้นก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ เจ็ดสิบห้าซม ถ้าสูงกว่านั้นก็ อาจจะดูดยากนะครับเจ็ดสิบห้าไม่เกินแปดสิบนะครับ ถ้าติดจะให้ดูดพอดีก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับ จากเตาแก๊สขึ้นไปนะครับเจ็ดสิบห้า ว่าเราได้ทำการทดลองแล้ว การดูดกลิ่นตัวนี้ก็มอเตอร์ก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่อยู่ที่สามเกียร์ สามเบอร์นะครับ นะครับก็อยู่ประมาณนี้ ตะแกรงสามตัวนี้เปิดออกมาได้นะครับ สำหรับเปิดมาเวลาเช็ดทำความสะอาด นะครับพอติดเสร็จก็อยู่ประมาณนี้ครับอันนี้บ้านยังไม่ได้ทาสีนะ นี่ครับประมาณเพื่อได้ชมกันง่ายๆครับการติดตั้ง เอาแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ